คำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือดูโอโปงลาง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีข้อนี้กันเลยครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
รู้จักคู่นี้กันเป็นอย่างดีแล้วคุณลาล่าคุณลูลูออกมาเป็นคู่
ใช่
จะทายสองคนรวมกันเลยดีไหม
เอาคนเดียวดีครับพี่เอาคนเดียวดีกว่าครับ
เอาคนเดียวดีกว่าใช่ไหม เอองั้นใครดีเอ๊ะงั้นงั้นคุณอ่ะคุณลาล่าละกัน
พี่ลาล่า
คุณลาล่าเขาส่งหัวใจให้คุณงั้นคุณทายอายุเขาหน่อย
เออ
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
คิดว่าคุณลาล่าอายุเท่าไหร่เอาความรู้สึกก่อนก่อนที่จะให้ตัวช่วย
เอ่อ เอ่อ ถ้าตอนนี้แหละครับน่าจะสักประมาณ สามสิบหกครับ
สามสิบหกปีเอาล่ะนี่คือความรู้สึกแรกของคุณเกรซสพล
ครับ
คือเดี๋ยวนะดิฉันสามสามอ่ะพี่เขาสามสิบหกหรอเขาต้องมากกว่านั้นสิเพราะว่าตอนที่ดูพี่ๆเขาพี่ก็ยังเด็กเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแอร์ แอร์จะตอบว่าสามสิบเก้าค่ะ
อ๋อถ้าเป็นน้องแอร์น้องแอร์บอกสามสิบเก้าอ่ะ มีตัวช่วยให้เกรซละกันสามตัวเลือก ตัวเลือกแรกสามสิบห้าปี ตัวเลือกที่สอง สามสิบเจ็ดปีและตัวเลือกที่สาม สามสิบเก้าปีครับ
อันนี้
เท่าไหร่ดี
ให้คุณเดาแอร์สามสาม
อ๋อนี่มีเป็นเกณฑ์ให้
ใช่
อ่ะ
ได้ครับได้ผมว่าผมได้เลยครับ
ได้ได้คืออะไร
ผมผมน่ะ <chuckles>
คุณคุณจะได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่า
อ๋อหมายถึงคุณได้แล้วเห็นลีลาเมื่อกี้คุณบอกได้แล้ว
<chuckles> ครับ น่าจะเป็น
เออได้แบบนี้ได้เหรอคะแบบนี้ก็ทำได้นะ
เออ <laughs>
ได้ได้ไหมคะ
เออ
ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันครับ
เออ คุณคุณอย่าพูดอย่างนี้บ่อยๆทางนั้นเขาคิดจริงด้วยนะเออ คิดว่าคุณลาล่าอายุเท่าไหร่
เอ่อผมผมเชื่อพี่แอร์ดีกว่า
คือ
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าปี เอาละเชื่อคุณแอร์สามสิบเก้าปีด้วยถ้าตอบถูกนะครับรับเงินไปเลย ห้าพัน บาท คุณลาล่าครับคุณอายุสามสิบเก้าปีใช่หรือไม่ครับ
น่ากลัวนะ เออแต่เราเห็นเขาตั้งแต่เด็ก ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ แม่ตอบเป๊ะเลยนะครับ ห้าพัน บาทรับไปเลยครับเกษพลครับโอ้โห
เย้ สุดยอดเลย
เอาล่ะโอ้โหถือว่าคุณลาล่ามาช่วยน้องเกรซ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณลูลูคุณลาล่านะครับโอ้โหคู่นี้นี่เป็นดูโอโปงลางกันมาแบบรู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วกี่ปีแล้ว
ะ อย่าให้นับเลยค่ะพี่เอ
เลิกนับไปแล้ว
เลิกนับไปแล้ว
เลิกนับ
นับไม่ไหวมีนิ้วนับไม่ไหวเลย ยืมของพี่เอไหม
ตั้งแต่เริ่มเรียน high school
โอ้ย
โอ้ตั้งแต่มัธยมเลย
ใช่ที่เอ่อ
ใช่ค่ะ
Carson Dramatic Art College
เออไอตรงคือเนี่ยคือตรงไหนนะฮะ
สงสัยอะไรติดคอละ
เออ เออ
ตั้ง
ตั้งแต่
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ
เออ
ใช่เรียน
เรียกว่า คู่นี้ไปไหนก็มีแต่แบบรอยยิ้มความสดใสตลอดเออพอมาเจอ โควิด สิบเก้า
มันก็ยิ้มฝืดๆหน่อยอะค่ะ มันไม่ได้ฝืดธรรมดา มันฝืดมากเลยค่ะพี่เอ
งานของเรานี่ปกตินี่ช่วงช่วงไหนแบบพีคๆเลย
ก็อ่าเนี่ยค่ะตั้งแต่มกรา
อ่า
มีนาเมษานี่คือจะเป็นช่วงหน้างานเลย
อ่า ช่วงหน้างานเลย
เออมี
ใช่ค่ะ
ช่วงที่แบบ
นาเมษานี่คือพีคสำหรับ
สำหรับใช่
ศิลปินที่ต้อง
ใช่ใช่
เหล่า
ออกทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ
ศิลปินใช
เลยอ่ะ
ใช่ค่ะคือ
่
อยู่ๆ
ทัวร์คอนเสิร์ตเลย
หายไปทั้งสองเดือนเลยที่แบบเต็มๆปกติตารางงานเรานี่แบบจดทุกวันเลย
อ่า
แทบทุกวัน
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าได้พักประมาณสักสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกนั้นเราก็ทำงานหมดเลยอืม
อืม เออพอมาเจอโควิด
พักยาว
พักยาวเลยค่ะ <laughs> พักยาวจริงๆค่ะ
พักยาวเลย เออ
ตารางงานเนี้ยมันก็ plan ไว้แล้วตึ้งตึ้งตึ้งแล้วมันเด้งมา message มันเด้งมาทีละข้อความ cancel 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 จนสุดท้ายเดือนนึงกระดาษขาวจั๊วเฮ้ยเดือนนึงผ่านไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวยังมีละครเอากองละครยกเฮ้ยไม่
อ่า
ยังมีรายการ
เป็นไรยังมีรายการ
อ่า
อ่า
รายการยกแล้วนี่ก็เอายังไงต่อไปแล้วเนี้ย
เออพอวันนั้นไปคุยชุดกันจะไปอัดรายการเลยแหละพอประมาณเกือบประมาณสามที่สามทุ่มแล้วค่ะเขาโทรมา cancel ล่า
<laughs> มันช็อกอะคือหมดแล้วอันนี้คืองานสุดท้ายแล้วของเดือนนี้คือเหลืออยู่งานเดียว
เราจะ คือ คือไม่รู้ ไม่ไม่รู้จะทำยังไงแต่เราก็ต้องตั้งสติเลย
อืม
เฮ้ยเราทำอะไรต่อไปวะเอออย่างน้อยเราเรามียังมีข้าวสารที่อยู่ในในอ่าในกล่องข้าวที่อยู่บ้านกับข้าวที่เออเรายังมีอยู่ในตู้เย็นเรายังพอประทังชีวิตอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยล่าอันดับแรกเราจะทำอะไรต่อไปเพื่อจะให้เราได้ได้มีรายรับเข้ามาเพื่อจะใช้จ่ายในวันต่อไปอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม
ล่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเราต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วล่ะล่า
อ่า
จากนักร้องมาเป็นแม่ค้าดีกว่ามันจะทำอะไรก็ได้อะขอให้เราได้ตังค์คืนมา
อ่า แล้วเราตัดสินใจทำอะไร
ลูล่าปลาแซ่บเบอร์ค่ะ
โอ้
น้ำปลาแซ่บๆนัวๆมีไว้ติดทั่วแล้วสิติดใจค่ะ
เออ
อ่านี่มีชาด้วย
ใช่แล้วทีนี้ค่ะนี่เขาชอบตำส้มตำส่วนล่าชอบกินสลัดก็เลยแบบเฮ้ยถ้าทำเป็นเอ่อ
ใช่ค่ะ
papaya สลัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะ work ไหมอย่างเงี้ย
พาพายาสลัดคือ
ส้มต
ส้มตำ
ส้มตำนี่แหละ
ำ
แหมเออนี่ก็คือของที่เราทำออกมาขาย
ใช่แล้วค่ะ
feedback เป็นไง
หนูว่าดีดีมากเลยนะคะเพราะว่าเราเราเป็นคนกินอยู่แล้วเราชอบแบบไหนถ้าคนภาคกลางกินห้ามกินแรงเลย
คน ดีใช่ค่ะ
อ่า
จริงแล้วก็ต้องเป็นสุกเท่านั้นค่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเราก็มีด้วยมีทุกแบบ
อืม มีค่ะมีทุกแบบเลยค่ะ
มีทุกแบบค่ะ
โอ้โหพูดขนาดนี้นี่ต้องมีของจริงมาให้เรา
ต้องมีสิคะพี่เอเ
ชิมกันแล้ว ถูกไหม
วันนี้จัดมาเตรียม
ตรียมมาเลยค่ะ
จัดมาเลยนะ
มาใช่เลยค่ะ
จัดมาเลยค่ะ
อ้าวอ้าวทางนั้นแน่
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แอร์ไม่รู้เหรอว่า ล่าล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
พื้นมันเรียบอยู่นะ
งงนะ เดี๋ยวนะอะไรนะ
ฮะ
อะไรอะไรอะไร
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
มาดูผลิตภัณฑ์ของเราก่อนดีกว่ามีอะไรบ้าง
อืมค่ะ
ค่ะ เรียกว่าเราพิถีพิถันแล้วก็คัดเลือกของอย่างดีนะคะเพราะว่ามันก็เจอข่าวมาหลายอย่างเนาะปลาร้าใส่งูใส่ไส้เดือนโอ้โหใส่แต่ละอย่างแล้วไม่สุกซึ่งของเราลู่ล่าปลาร้าแซ่บเวอร์ไม่ใส่อย่างนั้นแน่นอนในขวดนี้มีแต่
อ่า
คางคกคางคก
ว้ายบ้าบอค่ะคุณพี่
นี่อุตส่าห์พูดมาดีเราต้องจบให้มันสวยๆสิเอาของจริงมีอะไร
ตัดทิ้งนะคะคางคก
เออ
อันนี้คือเขาเรียกว่าเนื้อปลานิลล้วนๆซึ่งเป็นปลาที่แพงและมัน
นี่เดี๋ยวมีฝาแดงกับ
ไม่แย่ไม่แย่
มี
ฝาสีมันต่างกันยังไง
ใช่ค่ะมีฝาแดงกับฝาทองค่ะอันอันนี้เป็นเป็นรุ่นแรกนะคะเป็น
อ่า อ่า
original เลยนะคะสูตรเข้มข้นนะคะอันนี้ค่ะพี่เอ
อ่า อ่า แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ทำกับข้าวอาหารอีสานได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
อ่า
ส่วน
อันนี้ฝาสีแดงค่ะฝาสีแดง
เราก็เลยปรับสูตรให้เบาบางแบบ soft ๆลงเบาบาง
อ๋ออันนี้ คนกรุง
คนกรุง
คนกงและ
ภาคกลางได้
และสำหรับคนที่ไม่ชอบทำกับข้าวอย่างลูลูเขาขี้เกียจทำกับข้าวเริ่มขี้เกียจทำกับข้าวให้เรากินอ่ะก็เลยคิดสูตรว่าทำยังไงเหมือนจะเหมือนน้ำยำอ่ะที่ที่เทแล้วสามารถ cooking ได้อร่อยเลยอย่างเงี้
คลุกได้เลยอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ยค่ะใช่ก็ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรมากคือสามารถอร่อยได้เลยสำหรับ
ฝาแดง
ใช่ค่ะฝาแดง
และอันนั้น
อันนี้ง่ายแจ่วบอง
เป็นแจ่วบองค่ะเป็นน้ำพริกที่เป็นปลาร้าสับค่ะที่สุกแล้วแต่ของเราไม่ได้ใช้วิธีผัดนะคะใช้วิธีคั่วค่ะ
อืม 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 สนใจสั่งซื้อได้ที่ไหน
ก็สามารถนะคะ search เข้าไปนะคะ Facebook นะคะ
อ่า
ลู่ล่าปลาร้าแซ่บเวอร์นะคะหรือว่า
อ่า
add Line ไปที่ลู่ล่าปลาร้าแซ่บเวอร์หรือถ้าใครอยากฟังเสียงหวานๆ speak กับลาล่านะคะ
โทรไปได้ค่ะ
เข้าไปได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งสองสามสองแปดสามค่ะ
ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งสองสามสองแปดสามค่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านฝากให้กำลังใจหน่อยได้ไหม
ก็ฝากถึงทุกๆคนนะคะที่ตอนนี้กำลังอ่อนแออยู่ตอนนั้นของลูลูลาล่าก็อ่อนแอเหมือนกันแต่ว่าเรามีสติตรงที่ว่าเราเราได้อยู่ด้วยกันว่าเราจะทำอะไรแบบไหนซึ่งลูกก็ยังมีล่าที่คอยแบบว่าเราช่วยเหลือกันตลอด
อืม ค่ะ เราคอยคอยให้กำลังใจกันค่ะกำลังใจคือสิ่งสำคัญนะคะครอบครัวก็คือสิ่งสำคัญค่ะวันนี้เชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนด้วยเพราะว่ามันยังมีอีกหลายส่วนหลายอย่างที่มันเดือดร้อนนะคะแต่เราก็ยังเข้าไม่ถึงแต่ยังไงเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
นี
อ่าเอาล่ะนี่เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะครับแต่ช่วงหน้ายังมีให้ปรัสนีให้ทายอีกหนึ่งข้อนะ
่ อ่า
เออคุณลาล่าคุณลูลูเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยนะ
ช่วยด้วย
ต้องช่วยเหรอคะ
เออต้องช่วยเกร
ช่วยด้วย
ต้องช่วยพี่ช่วยหนูไม่ต้องเครียดหนู
ซด้วยนะครับ และคุณเอาโหนี่นี่
ลาใจเย็นใจเย็น
ดูดูเหมือนพร้อมช่วยกันเหลือเกิน
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี